มาจ้ะพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ 4 โมงกว่า เออ ท้องแทง ท้องแทงนอนอยู่ตู้ พอมันถามในบูมกำลังทอดไก่นี่ ปิ้งกล้วยจ้ะพี่น้อง กล้วยสุก กล้วยเหิมนี่ ปิ้งกล้วยนี่ ปิ้งเบิดหม้อหนึ่งอะ บูมว่าสิทอด ว่าสิทอดเฮ็ดกล้วยฉาบ มันทอดไปมันเละโพด มันสุกแล้วนี่ อันนี้อยากดำจักหน่อยยากเด้อ บ่ได้เบิ่ง ก็สิทอดกินกับอันน้ำมิ้มแหม น้ำมิ้มหาไว้ในตู้เย็นมีอยู่ หั่งน้อยๆ น่ะแหม ทอดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินแซ่บๆ เด้อพี่น้อง จิ้มน้ำมิ้มบ่ต้องเฮ็ดดอกน้ำจิ้ม ก็กินเปล่าๆ ก็แซ่บคือเก่าแหละนี่ ยามนั้นซื้อเขากินดีคักเพิ่น กล้วยสุกกล้วยอยู่เฮือนนี่แหละนี่ อันนี้บ่ได้ทอดหยัง ทีแรกบูมทอดกล้วยละช่องนี่ ซื้อมาในแอปอันหยังก็อันช้อปปี้บ่ 100 กว่าบาท 118 17 บาทนี่แหละ ตอนเป็นลูกค้าใหม่ ราคาสมาชิกใหม่เพิ่นนะ 118 บาทบ่รวมส่งนี่ อันว่าหันกับปิ้งข้าวจี่นี่แหละ ปิ้งข้าวจี่ ปิ้ง แต่ปลาหั้นเนี่ยมาเคยปิ้งอยู่ว่าแม่นปลาเคยมาปิ้งอยู่เนาะบูมเนาะ
บ่
แม่นบ่ ปลาน้อยมาปิ้งให้แมวแหม
บ่เคย
บ่เคยบ่ ปิ้งกล้วยนี่ ซื้อเขาแซ่บๆ กินก็แซ่บ นี่เขาสิปิ้งเบิดหม้อนี่แหละนี่ นี่เครื่องมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินกัน นี่ น้ำซุป เอากระทะไว้นั่นแหละ ต้มแล้วก็ล้างนี่ เหลือแค่นี้แหละ ซื้อโครงไก่มา โครงไก่แล้วก็ตอนเลือดนั่นก็เส้น ซื้อมาเฮ็ดกินเอาเอง มื้อนี้ก็สิไปกรีดยางคือเก่านั่นล่ะมื้อนี้ นักเลงไปแล้ว นักเลงก่อนค่ำๆ มันก็สิไปนี่ ถ่ายสู่เบิ่ง ปิ้งแซ่บดี ตอนเตาถ่านก็มีอยู่นั่น แต่มันอันนั้น แก๊สบ่มีก็เลยได้เฮ็ดเตาถ่าน เอ้า คือดำไวแท้ แต่ฝอย ดำก็แซ่บคือเก่าล่ะ เฮ็ดเองเนาะ นี่ ตรงนี้ก็ใส่หม้อสุกี้แล้วเอามาปิ้ง ปิ้งกินตั๊วพี่น้องนี่ ข้อยมักมักตั๊วกล้วยปิ้งนี่ แซ่บๆ เหมือนกัน เอ้า คือล้างใหม่ไวแท้ เอาเบอร์ 3 ปรับระดับความร้อนได้อยู่นี่ นี่ก็สิบ่ทันอยู่ กล้วยมันอยากสุกแน่ สุกหลายเติบเลยแหละ ดิบๆ เอ้า <laughs> ตกขี้ดินละ ดิบๆ บูมมันสิฉาบกินเด้อ เป็นหยังไฟแฮงเกาะ ทอดไก่พี่น้อง ทอดไก่อันว่าหันนึ่งข้าวหั่นเด้ ทอดไก่สิไปป่ายาง ไปกิน เอาแมวไปนำคือเก่าหั่นล่ะ รถเวฟกะนั่น ห้าง ยืมรถแม่มาขี่ เดี๋ยวแมวไปค่ำๆ พุ่นล่ะ ไปนอนคืนอยู่พุ่นแหม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ บ่มีหยังหลายดอก ถ่ายสู่เบิ่ง โอ้ หนังลอกแล้ว กล้วยสุกคัก หนังลอกแล้ว ฮะ จักเดี๋ยว มันสุกแฮงไงพี่น้อง คันบ่สุกแฮงมันก็บ่อันติดไปได้ดอกนี่ หลังลอกออกติดเลย กล้วยปิ้งเตาไฟฟ้าจ้า นี่ แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง แซ่บคือจั่งปิ้งเตาถ่านนั่นล่ะ แซ่บเหมือนกัน ตอนนี้เฮาก็เก็บมากินต่อ ปิ้งกินเองดอก เจ้าโลกเขาได้ทำงานดอก มื้อนี้วันอาทิตย์ วันหยุด เจ้าโลกบ่ทำงาน มีแต่ขี้ตีนแมวเหรอแถวนี้ แต่แมวหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สำหรับกล้วยปิ้งเตาไฟฟ้าจ้า